เสพดราม่าดราม่าวันนี้ขยายอายุเกษียณราชการจาก หกสิบ เป็น หกสิบห้า หรืออาจจะไปถึง เจ็ดสิบ เรื่องนี้ดูเหมือนจะดีสำหรับคนอยากทำงานต่อแต่เกิดดราม่าเพราะมีคนมองว่าพอเธอวัยนี้เนี่ยพักได้แล้วจะให้ทำงานจนถือไม้เท้าหรือตายในหน้าที่เลยหรือเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้โตบ้างเลิกกักแล้วพักก่อนเสพดราม่าเล่าให้ฟังค่ะจุดเริ่มต้นมาจากนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพูดเมื่อวันที่สามตุลาคมถึงแนวคิดขยายอายุในการเกษียณราชการเป็น หกสิบห้า ปีโดยบอกว่าปัจจุบันสังคมและสุขภาพคนเปลี่ยนไปค่ะคุณภาพชีวิตดีขึ้นเท่ากับคนอายุยืนขึ้นเลยต้องมีการปรับการเกษียณอายุราชการเพื่อไม่ให้เกิดการว่างงานของคนมากขึ้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกและสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาแนวคิดนี้ดูเรื่อยๆสามสิบตุลาคมนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมหารือกับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนพิจารณาความเหมาะสมโดยยกตัวอย่างว่าบางอาชีพในราชการตอนนี้ก็เกษียณเกินหกสิบอยู่แล้วนะอย่างเช่นผู้พิพากษาอัยการก็เกษียณอายุเจ็ดสิบปีข้าราชการในมหาวิทยาลัยก็เกษียณอายุหกสิบห้าปีแต่ถ้าจะให้ขยายกับข้าราชการพลเรือนทั้งหมดหลายแสนคนก็ต้องดูหลายปัจจัยทั้งเรื่องงบประมาณความก้าวหน้าในสายงานความเป็นธรรมระหว่างคนในระบบกับคนรุ่นใหม่รวมถึงอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอย่างน้อยสิบปีส่องความคิดเห็นชาวเน็ตเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่เห็นด้วยและขอให้หยุดไว้ที่อายุหกสิบนะพอแล้วเพราะว่าควรเป็นวัยที่พักได้แล้วศักยภาพในการทำงานก็ลดลงยังคนทำงานวัยหนุ่มสาวสะท้อนว่าไม่ใช่ว่าคนสูงวัยทุกคนจะสุขภาพดียกตัวอย่างหัวหน้าลาบ่อยเพราะนัดหมอผอ.เบาหวานขึ้นหลงหลงลืมลืมขยายวัยเกษียณไปถึงเจ็ดสิบนี่จะให้ทำงานหรือว่ารักษาตัวกันแน่ยังไม่รวมคนแก่หวงอำนาจไม่ค่อยจะทำงานแต่กักตำแหน่งกลัวเด็กจะเลื่อยขาเก้าอี้ข้าราชการควรเป็นหน่วยงานที่กระฉับกระเฉงคล่องตัวเพราะว่าต้องดูแลประชาชนทั้งประเทศดังนั้นถ้ามีอายุมากนอกจากทำงานไม่คล่องตัวแล้วยังจะเป็นภาระอีกความเห็นของผู้สูงวัยเองก็บอกไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะทำงานต่อหลายคนรอวันเกษียณเพื่อได้พักสักทีแถมยังมองว่าปรับเปลี่ยนจากการขยายอายุเป็นลดลงมาดีกว่าให้เหลือเกษียณแค่อายุห้าสิบห้าบางคอมเมนต์ติดตลกว่าร่างกายมันเริ่มโรยราแล้วแค่เดินไปเข้าห้องน้ำยังปวดเข่าจะให้ทำงานต่อถึงอายุเจ็ดสิบอีกเหรอหรือป้าเดินถึงโต๊ะทำงานแล้วก็ลืมว่าป้าจะทำอะไรส่วนฝั่งที่มองว่าช้าก่อนเราแก่แต่เก๋านะทำอะไรได้ตั้งเยอะนะเฟ้ยสวนกลับว่าอย่าดูถูกคนแก่เพราะว่าอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนสุขภาพดีขึ้นดูแลตัวเองได้บางคนเนี่ยฟิตกว่าเด็กๆอีกประสบการณ์ที่สั่งสมมานานก็สามารถทำอะไรได้เยอะอยู่บ้างก็บอกว่าเห็นด้วยกับแนวคิดนี้แต่ไม่ควรจะเอาเกณฑ์นี้มาบังคับเสนอว่าควรให้สมัครใจเลือกเกษียณดีกว่าบางคนอายุมากแต่ยังแข็งแรงเขามีศักยภาพในการนำองค์กรได้อยู่ดีกว่าเสียคนคุณภาพไปนอนว่างๆอยู่บ้านแล้วก็มีประเด็นให้ได้ถกกันเพราะมุมที่มองว่าอนาคตไหนจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ มาแทนคน เด็กจบใหม่ก็มีขึ้นทุกปียังตกงานกันอยู่เลยถ้าเจอผู้สูงวัยจองเก้าอี้เกษียณช้าอัตราการรองานก็เพิ่มขึ้นอีกสิต่อไปจะกลายเป็นองค์กรคนชราแล้วเหรอสิ่งที่ควรทำก็คือปฏิรูประบบราชการลดจำนวนข้าราชการลดหน่วยงานที่มันซ้ำซ้อนไม่เป็นประโยชน์ลงดีกว่าประหยัดงบได้เยอะมากทำงานเต็มประสิทธิภาพด้วยด้านนักวิชาการมองอีกมุมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพัฒน์ สโรบลอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาสวัสดิการผู้สูงอายุคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ข้อมูลว่าไทยมีคนอายุเกินหนึ่งร้อยปีแล้วกว่า สี่หมื่น คนค่ะติดอันดับห้าของโลกแล้วมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากสังคมไทยยังคงยึดถือการเกษียณที่หกสิบปีนั่นหมายความว่าผู้เกษียณจะมีช่องว่างของอายุมากถึงสี่สิบปีที่เป็นการใช้ชีวิตโดยไม่มีงานทำคำถามสำคัญคือจะยังชีพด้วยเงินจากไหนถ้าไม่ใช่เงินจากการทำงานประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศอย่างเช่นญี่ปุ่นฟินแลนด์สหรัฐมีการนิยามช่วงวัยผู้สูงอายุไว้ที่หกสิบห้าปีขึ้นไปค่ะโดยเฉพาะญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายไปถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วขณะที่ประเทศไทยเราเกษียณอายุยังอยู่ที่ หกสิบ ปีอยู่เลย เรื่องนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดค่ะซึ่งก็ต้องมาดูทั้งโครงสร้างแรงงานทัศนคติของคนในสังคมเพื่อจัดการความสมดุลในยุคที่ไทยเข้าสู่ Aging Society คนเกิดน้อยแต่คนแก่มากเสพแล้วก็จบ